สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิกฤตการณ์ดินทรุดตัวในกรุงจาการ์ตา นี่นะคะคือเมืองกรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย ที่ประชากรนับสิบล้านคนเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับภัยพิบัติครั้งที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือเมืองทั้งเมืองเนี่ยกำลังจะจมลงสู่ทะเล เรามาดูปัญหาหลักๆกันเลยค่ะ ปัญหานะคะคือ การทรุดตัวของพื้นดินอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง โดยบางพื้นที่เนี่ยของจาการ์ตา มีการทรุดตัวลงเฉลี่ย หนึ่งถึงสิบห้า เซนติเมตรต่อปี และบางส่วนเนี่ยทรุดตัวลงไปแล้วถึง สี่ เมตร ในช่วงเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ทำให้พื้นที่กว่าครึ่งของเมืองเนี่ยต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วมรุนแรง และบ่อยครั้งเนี่ยมาจากทั้งน้ำฝน น้ำในแม่น้ำ และน้ำทะเลหนุนสูง เกิดขึ้นที่ไหน ส่วนใหญ่นะคะจะเกิดขึ้นในกรุงจาการ์ตา โดยเฉพาะพื้นที่จาการ์ตาตอนเหนือ ซึ่งเป็นบริเวณที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด และเสี่ยงต่อการจมน้ำถาวรมากที่สุด เกิดขึ้นเมื่อไหร่ วิกฤตการณ์ดินทรุดตัวในกรุงจาการ์ตาเนี่ยเป็นปัญหาที่สะสมมาแล้วหลายทศวรรษ โดยมีจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นช่วงที่เมืองเนี่ยมีการขยายตัวอย่างก้าวกระโดด และความต้องการในการใช้น้ำบาดาลเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ความรุนแรงในอดีต ตลอดช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา มีการบันทึกไว้ว่าบางพื้นที่ของเมืองจาการ์ตาเนี่ยมีการทรุดตัวลงไปแล้วถึง สี่ เมตร โดยเฉพาะจาการ์ตาตอนเหนือ มีอัตราการทรุดตัวที่สูงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรต่อปี การคาดการณ์อนาคต ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคาดการณ์ว่าหากไม่มีมาตรการแก้ไขหรือประสิทธิภาพ มากพอเนี่ยพื้นที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจาการ์ตาตอนเหนือเนี่ยอาจจะจมอยู่ใต้น้ำได้อย่างถาวรภายในปี สองพันห้าสิบ เรามาดูนะคะว่าทำไมเนี่ยถึงเกิดปัญหาเหล่านั้น และมีความสัมพันธ์กับลักษณะทางภูมิศาสตร์อย่างไร สาเหตุหลักๆนะคะคือการสูบน้ำบาดาลเกินขนาด การสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้มากเกินไปเนี่ยถือเป็นปัจจัยที่เร่งให้เกิดการทรุดตัวของพื้นดินได้อย่างรวดเร็ว และรุนแรง เนื่องจากค่ะ ระบบประปาของเมืองเนี่ยไม่ทั่วถึง ทำให้มีครัวเรือนเพียงหนึ่งในสามเท่านั้นนะคะ ที่ที่จะสามารถ ใช้น้ำประปาได้ ทำให้ประชาชน ภาคธุรกิจ และโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากเนี่ย พึ่งพาการสูบน้ำบาดาล เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคและการดำเนินงาน ผลกระทบต่อชั้นดินนะคะ การสูบน้ำใต้ดินในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ย และเกินและขาดการควบคุม ทำให้เกิดช่องว่างในชั้นหินและชั้นดิน ที่เคยมีน้ำเติมเต็มอยู่ เกิดการยุบตัวลงอย่างถาวร ส่งผลให้พื้นดินด้านบนเนี่ยทรุดตัวลงตามไปด้วยค่ะ ในด้านความสัมพันธ์ทางภูมิศาสตร์นะคะ พื้นที่ราบลุ่ม และดินอ่อน กรุงจาการ์ตาเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ ใกล้ชายฝั่งทะเลชวา และมีแม่น้ำถึง สิบสาม สายไหลผ่าน รวมถึงลักษณะของดินที่ชุ่มน้ำเนี่ยทำให้เมืองมีความอ่อนไหวต่อการยุบตัว และการท่วมขังตามธรรมชาติ เมื่อพื้นดินทรุดตัวค่ะ เมืองจึงกลายเป็นแหล่ง กลายเป็นแอ่งขนาดใหญ่ที่ได้รับน้ำจากทุกทิศทาง การแก้ไขปัญหา แก้ไขอย่างไร เรามาดูกันค่ะ แนวทางแก้ไขปัญหานะคะ มีการก่อสร้างทางวิศวกรรม มีการลงทุนมหาศาลเนี่ยเพื่อสร้างกำแพงกั้นน้ำ หรือกั้นน้ำทะเล และผนังกั้นน้ำรอบอ่าวจาการ์ตาเพื่อป้องกันน้ำทะเลซัดเข้ามาในเมืองค่ะ มีการจัดการน้ำพยายามขยายระบบน้ำประปาให้ทั่วถึงเพื่อลดการสูบน้ำบาดาล และมีการควบคุมบังคับใช้กฎหมายในการใช้น้ำบาดาล นอกจากนี้นะคะยังมีการเสนอแนวคิดเติมน้ำกลับสู่ใต้ชั้นดิน มาตรการเชิงโครงสร้างนะคะ การย้ายเมืองหลวง รัฐบาลอินโดนีเซียค่ะตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ด้วยการย้ายเมืองหลวงไปยังนูซันตาราบนเกาะนอบอร์เนียว ซึ่งเป็นทางออกเชิงโครงสร้างเพื่อหนีวิกฤตนี้ค่ะ แก้ไขได้หรือไม่หรือไม่ได้ จะบอกได้ตรงนี้เลยนะคะว่าแก้ไขได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากมีผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่ามาตรการทางวิศวกรรม เช่น กำแพงกั้นน้ำ เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและไม่ยั่งยืน เพราะดินเนี่ยยังคงทรุดตัวอยู่ใต้กำแพงนั้น และการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนยั่งยืนเนี่ยคือการสูบหยุดสูบน้ำบาดาลโดยสิ้นเชิง ซึ่งทำได้ยากในเชิงปฏิบัติค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ